เหลือสายบ่สายสัญญาณก็อยู่ mix เด้ mix เขาใส่ตัวใด12 channel บ่ เออเอา mix 12 channel ไหม ไว้ในออฟฟิศบ่
ตามไม่เอาอ่ะ ของฮ้อนเนี่ย
นอนเหรอห้องกระดาษได้หลายเด้อ นั่งขาอ่านคอมเมนต์ สวัสดีครับ ผมวายูนะครับ จาก PWAUDIO นะครับ สำหรับ ไลฟ์สดนะครับก็เพื่อแจ้งข่าวนะครับ เพราะว่ารอบนี้จะลงไปใต้นะครับ ไปใต้ ไปโซนภาคใต้นะครับบ่แม่นว่าไปใต้กบใต้เขียดนะครับ ไปโซนภาคใต้ ก็เลย เห็นหลายคนว่าบ่ค่อยลงคลิปนะครับบ่ค่อยอัพคลิปบ่ค่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่นะครับ หลายๆคลิปผมถ่ายไว้อยู่แต่บ่ทันได้มีเวลาไปตัดต่อให้นะครับ ก็เดี๋ยวสิ ก็ไลฟ์สดบอกให้ที่ผู้ใดเพิ่นอ้าวเป็นหยังว่าอยู่คือบ่ลงคลิปแหน่เฮ็ดอิหยังอยู่บ่ค่อยได้เฮ็ด คลิปบ่คือไปจั่งใดมาจั่งใดก็เห็นเงียบๆนะครับ ก็คือก็ตาม งานส่งลูกค้านะครับ ตามงานส่งลูกค้าอยู่ กะ เดี๋ยวหามุม นั่งเว้ากันก่อน ตรงนี้ก็ได้ ก็ตามงานส่งลูกค้านะครับกับรอบนี้ก็เมื่อกี้ก็มาจากโคราช นครราชสีมา อันนี้ก็สิลงไปใต้สุดก็สิเป็นปัตตานีนะครับ ปัตตานี มันมีหลายหม่องอยู่กำลังเฮ็ดใบราคานี่ก็สิเห็นเป็นใบราคาจังซี่นะครับเฮาก็ กำลังจัด ของอยู่ อย่างเช่นตัวนี้กับปัตตานี ก็สิมีชุมพรนะครับ ชุมพรนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชแล้วก็สระแก้ว ระนองนะครับ นี่ไปสายใต้ ไปใต้ซะส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้ กะพามาเบิ่งเขาขึ้นของขึ้นหยังจั่งซี้ล่ะหาเที่ยลูกค้าเพิ่น แต่ก็โทรมาสอบถามได้ บ่ยากครับบ่ยากโทรมานี่ก็ รับบางเที่ยผมบ่ได้รับก็อาจจะเป็นทีมงานแต่ ถ้า สายใดที่บ่ได้รับต้องขออภัยนะครับ แต่ก็พยายามโทรกลับเกือบทุกสายนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวสิเนี่ยพาย่างเบิ่ง ผู้ใดคอมเมนต์อยากฮู้อยากสอบถามอิหยังก็สอบถามได้นะครับ อันนี้ผมก็จะไลฟ์สดประมาณจัก 10 นาทีนี่แหละ ก็ประมาณนี้ อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่ง เดี๋ยวสิอ่านคอมเมนต์ไปพร้อมนะครับ ผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ มาสอบถามได้ เดี๋ยวเบิ่งคอมเมนต์ เอ้า คอมเมนต์คือบ่ขึ้นฮะ มื้อนี้ เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์มาอยู่นี่ มันคือบ่ขึ้นวะนี่ ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่เห็นมันขึ้น ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง คนที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งครับ อันนี้เป็นชุด 48,000 นะครับ กำลังใส่แร็คให้ 48,000 บาท กำลังเข้าสายอยู่นะครับ สายลำโพงนะครับ ว่าไงอาจารย์ยู อันนี้ก็หลังๆก็สิเห็นอาจารย์ยูไปส่งงานบ่อยๆนะครับ อาจารย์ยู นี่อาจารย์บีดนะครับ อาจารย์ยู อาจารย์บีด เห็นลงคลิปบ่อยๆก็เนื่องด้วยผมก็ติดภารกิจนะครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่นล่ะ อยู่ร้าน ประมาณนี้ power อันนี้หกหลาย หกอีหลี power ประกอบบ่ทันได้ปิดฝานะครับ ก็สิมีประมาณนี้ล่ะ นั่นก็สิเป็นโมดูล โมดูลดองมั่วไปเบิดตอนนี้ โมดูลตัวนั้นสิเป็นโมดูล 3,000 โมดูล 3,000 นะครับ อันนั้นก็สิเป็นรถกำลังขึ้นของ ทีมงานค่อนข้างจะคุณภาพนะครับ ค่อนข้างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ทีมงานค่อนข้างจะคุณภาพ 48,000 มีอะไรบ้าง เฮ็ดจังได๋สิแชร์ให้เพิ่น เดี๋ยวพี่ทักมาใน เขาเอิ้นว่า ทักมาในเพจในหยังก็ได้ ในเพจ เบอร์โทรผมก็มีไลน์นะครับ ทักมาเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้เบิ่ง นี่เป็นตู้ DL นะครับ ตู้ DL แพ็คพร้อมส่ง เช็คเฟส เช็คหยังแล้วเรียบร้อย ตู้ DL อยู่นี่ส่งเบิดนะครับ ทั้งเบิดประมาณห้าชุด ห้าชุด มาใส่แล้ว สายขึ้นแล้วบ่
ยัง
สายมันอยู่
ที่มันใช่อยู่
นี่ไอ้เข้าไปให้ดอกนะ ตีนนะ ตีน ตีน
เอะ ถ้าสายขึ้นแล้ว ที่นี่ เขาเบิ่ง Google ให้แน่ ปัตตานีนี่ล่างสุดแท้ละ อันนั้นของตัวนั้น ชุมพร
เบิ่งระหว่างชุมพรกับระนองอะ
ชุมพรกับระนอง นครศรีธรรมราชนี่เด้
นครศรีธรรมราชมันจังไดมันก็ผ่านอยู่แล้ว
เออ มันอยู่ไส
มันอยู่นครศรีธรรมราชล่ะ
เออ
มันต้องส่งระนองกับชุมพรก่อน จังสิเป็นนครศรีธรรมราช จังสิเป็นปัตตานี
แสดงว่าฮอดไอ้นครศรีธรรมราชก่อน
ชุมพร เฮาจะฮอดชุมพรก่อน
กดโทรศัพท์ไหม
ปัตตานีสุดท้าย
ลองพิมพ์เบิ่ง ปัตตานีฮู้อยู่ ปัตตานีแล้วก็พิมพ์อันนั้นอีก เพิ่มไปเข้าไปจุดแวะเบิ่ง สิเบิ่ง สิบอกเส้นทาง บอกว่า ชุมพร กดชุมพรเบิ่ง
แกะป้ายเปลี่ยนเด้อ อ้วนเด้อ อย่าลืมแกะป้ายไปเปลี่ยนเด้อ
ใส่ละคอมเมนต์ว่าหั่น ร้านอยู่ไสครับ ตอนนี้อยู่สกลนครครับ ร้านอยู่สกลนคร ผมมีไลน์อยู่ครับ ทักมาเลยพี่ ทักมาว่า 48,000 ได้หยังเนี่ย เดี๋ยวผมสิส่งลิงก์ให้เบิ่งเด้อ ที่สั่งเพิ่มเจริญศิลป์ มื้อใดสิไปส่งให้ครับพี่ ที่สั่งเพิ่มที่ว่าไอ้ตู้เบสบ่ ตู้เบสกับตู้กลาง ที่ว่ามาเอาชุดเพื่อเด้เนาะ เสียงพูดน่าจะอยู่ชัยภูมิ อยู่สกลนครครับ ผมเป็นคนสารคาม
เออ ชุมพร
เป็นคนสารคาม
ไปประจวบแล้วก็ชุมพรไปก่อน
สารคาม น้ำบ่ต้อง น้ำบ่ต้องอาบ
แม่นบ่ สุราษฎร์จั่งสิเป็นนครศรีธรรมราช
ถ้าอ่านคอมเมนต์ก่อน ผู้ใดอยากเบิ่งอันใดบอกผมเด้อ เดี๋ยวผมสิย่าง เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่ง อยากเบิ่งอันใดบอก เพราะว่าผมบ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิปอีหลี ถ่ายผม เวลาผมไปส่งงานอะ ผมถ่ายไว้อยู่ แต่ผมบ่ทันได้ตัดต่อ
มีนราธิวาสสุราษฎร์ที่ว่าส่งขนส่งไปก่อน
วิดีโอ
สุราษฎร์แล้วไส
บ่มีแล้วน้อง
อยู่ในนี่ล่ะ บ่ได้เอาลงมาเลย บ่ได้แกะเลย
ใส่สุ
ครับ ครับ
ชุมพร นครศรีธรรมราช บ่แม่นสุราษฎร์เด้ นครศรีธรรมราช แล้วก็ระนอง อันใดอยู่ใต้กว่าหมู่
ว่าบอกอ้วนมันจ่อยลงเด้ตั้งแต่มันเที่ยวนี่ สองสามมื้อ
โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย ขึ้น โอ้ย
ไปอีกมื้อแลง
ลองไป ชัวร์บ่ เอฟฟงเอฟเฟกต์ออกอยู่ตัว
เฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแล้ว ผมก็ยกลงมาเฮ็ดแม่
จากนาทีแล้ว 8 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะได้สดประมาณ 10 นาทีนะครับ ชุดใดแทนได้ไป
แล้วก็
เอามานี่เบิ่งหน้าโทรศัพท์
แล้วก็อิหยังก่อน
ระนองกับชุมพร นครศรีธรรมราช ปัตตานี
โอ้ ปัตตานีนั่นอยู่คนละท้ายสุดยังไง เอ้า ระนองกับชุมพรน่ะอันใดอยู่
ชุมพรก่อนตัวเนาะ ชุมพรแล้วก็
เบิ่งให้เบิ่ง
มันสิแยกออกไป
แยกกันฮู้จักอยู่
ไม่ครบเส้นทาง
โอเคนะครับ ผมว่าผมเข้าเบิ่งเองดีกว่า เดี๋ยวผมไลฟ์สดประมาณนี้ อันนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งซื่อๆว่า ผมเฮ็ดงานอยู่ตลอดนะครับ บ่ได้นิ่งนอนใจ แต่อาจสิบ่มีอัพคลิป อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ก็คอมเมนต์หรือโทรมาบอกก็ได้ว่า วายุอยากฟังเกี่ยวกับนั่น อยากเบิ่งเกี่ยวกับนี่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีแต่อัพคลิปไปส่งงานซื่อๆนะครับ ถ้าบางคนอาจอยากได้เฮ็ดเกี่ยวกับ การตัด EQ การตัดคอร์ดการหลายๆอย่างนะครับ ผู้ใดอยากรู้ตรงใดก็โทรมาบอกให้เฮ็ดคลิปก็ได้บ่ยาก
ไปชุมพร ไประนองยังไปส
โอเคครับสำหรับไลฟ์สด
นคร
ผมก็ มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามนะครับ
แกนเบิกสามพันกู้สองใบ
อันนี้ปัตตานีมันบอก อันนี้ปัตตานีขึ้นปัตตานีแล้วขึ้นระนองขึ้นระนองแล้วขึ้น